Dmax Highlander สี่ประตูคันนี้ขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อน ไป เห็นไหมครับ รถเดิมๆเลย แม็กล้อเดิมหมด บันไดข้างมีนะครับ เดิมๆ ฟังเสียงหน่อย เสียงบางๆนะครับ ไม่มีโป๊หนาแน่นอน ไม่ต้องห่วง ดูชัสซีเป็นไงบ้าง ดำสนิทไม่มีสนิมนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะเป็นตัว cab four นะครับฟังเสียง กันชนท้ายเดิมยังอยู่นะครับ ฝาท้ายบางๆครับ เปิดดูหน่อย แม็ก liner เป็นไงบ้าง มีรอยลากอะไรมาไหมครับแม็ก liner ยังใหม่อยู่เลยนะ ตะเข็บกระดุมต่างๆ ซอกไม่มีสนิมนะครับ กระดุมฝั่งนี้ก็ยังอยู่ กระดุมอยู่แปลว่ารถมันไม่โดนหลังนะครับ บอกเลยนะ เห็นไหมด้านหลังเดิมสนิทนะครับ แม็กเมิกครบ อ่า ฟังเสียงเห็นไหมครับ บันไดข้างยังอยู่ เห็นไหมบันไดข้างเดิมนะ เป็นตัว Highlander นะครับ Highlander คือยกสูงจากโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมี ดูแคสซีข้างหน้าบ้าง เห็นไหมดำสนิทนะครับ เห็นไหมซุ้มล้อยังใสๆอยู่เลยนะครับรถ กระจังหน้าสวยนะครับ เดิมสนิทแบบนี้ กระโปรงกระโปรงอ่าดูหลังคาบ้าง มีผุมีอะไรไหมไม่มีนะครับ ลองดูดีๆนะ เห็นไหมหลังคาสวยนะครับ ใช้ได้ดูภายในบ้าง ภายในถือว่าสะอาดมากนะครับ คอนโซลแบบนี้นะ ไม่มีแตกหักเลย เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ คอนโซลกลาง เครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับผม แอร์เออเย็น เบาะอ่าเห็นไหมครับ พรมสะอาด แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับ ดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังเบาะเป็นไง เบาะเดิมนะครับกำมะหยี่จากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ เบาะเดิมๆเลย เห็นไหมสะอาดนะครับ เพดานด้านบน รถถือว่าสวยนะครับ ภายในแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างบ้างนะครับ อ่า ดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างอยู่ครบหมดนะครับ ซอกต่างๆ ไม่มีสนิมเลย เห็นไหมครับ เส้นต่างๆ ดูตามที่ผมชี้นะ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับ ดูก็ดูให้ครบให้สี่ด้าน เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ทุกด้านเลย อ่า ผมชี้ให้ดูหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูปุ๊บ เราก็มาดูอีกแกะดูอีกทีก็ได้ครับ อ่า ดูฝั่งคนขับบ้าง ฝั่งคนขับอยู่ครบครับ ซอกต่างๆ ไม่มีสนิม เห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ อ่า เม็ดอาร์คมีครบจรดแนวนะ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมดทุกด้าน อ่า ถ้าเม็ดอาร์คหายไปแล้วมันโดนหนักนะครับ ช่างเขาโป๊ทับนะ แต่นี้ยังอยู่ครบนะ เส้นสายต่างๆ ต่อไปมาดูเครื่องยนต์บ้างนะครับ ห้องเครื่องเปิดมาดูเพจกันเลย หมุดสีดำนะครับ คือหมุดเดิมนะ คานหน้าเดิมๆ สีกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะครับ เดิมๆเลย อ่า ดูไหมครับ พื้นตัวถังนะครับ เม็ดอาร์ค เม็ดเชื่อมต่างๆ ยังอยู่ครบหมดครับ เห็นไหม เป็นตัว เอ บี เอส ด้วย ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานก็อยู่ คานข้าง เห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์เดิมตรงนี้จุดนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับ รถเดิมสนิท ดูเครื่องยนต์บ้าง เครื่องเป็นเครื่อง สองจุดห้า common rail นะครับ เป็น common rail แล้วนะ เป็นตัว i-Tech นะครับ อ่า ดูรอบเครื่องนะครับ แห้งสนิท ลองดูเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหม ผมถ่ายให้ดูรอบเครื่องเลย อ่า เห็นไหม เครื่องถือว่าสะอาดมากนะครับอ่าเรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu Dmax เครื่อง สองจุดห้า Common Rail เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานนะครับ คันนี้ผมขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น เดิมสนิทนะครับ ถือว่าถูกมาก ใครสนใจนะครับ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี